สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ก่อนส่งนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจอุปกรณ์ต่อไก่ต่อนกนะครับ ครับมาดูรายละเอียดงานก่อนนะครับ รายละเอียดใกล้ๆนะครับนี่ตัวนี้เป็นผีเสื้อนะครับ ติดกาวหัวกลางท้ายนะครับ ยังไม่ได้ใส่ทองเหลืองนะครับเผื่อท่านไหนจะเอาทองเหลืองแบบชั้นหรือว่าสองชั้น สั่งได้นะครับ นี่ครับเหมือนกันนะครับ แต่ต่างกันที่ขนาดของบ่วงแล้วก็หลักความยาวของหลักนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ต่อไก่ทุกชนิดนะครับ ตัวนี้ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับผีเสื้อ นะครับตัวนี้เป็นคืนชนนะครับ บ่วงอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วหลักเก้านิ้วนะครับ เป็นคืนชนนะครับ เชือกผูกขาไก่นะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับ นี่ครับตัวเมียนี่ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ทั้งตัวผู้ตัวเมียสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับตัวนี้ตัวผู้ครับผม นี่ครับข้างหลังเราจะเป็นแบบ สายถอดได้นะครับเปลี่ยนได้นะครับ นะครับตัวนี้นะครับ ตัวเป่าเสียงตัวเมียนะครับ คือนกกวักนะครับ ตัวนี้แบบเป็นแบบหมุนได้นะครับเปลี่ยนเอ็นได้นะครับสีเขียวนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนเอ็นได้นะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับตัวนี้เป็นห้านิ้วกับ สี่จุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็น กึ่งทางกึ่งตีนะครับตัวนี้เป็นคืนทางนะครับเอาไปล้อมตีก็ได้นะครับ ได้ทั้งคู่นะครับรายละเอียดนะครับ ต่อไปสายเป็นสาย พี อี นะครับบ่วงทองเหลืองนะครับตัวนี้นะครับใช้กับไก่กับนกได้เลยนะครับ นี่ครับ สีจะออกน้ำตาลใบไผ่นะครับ ใบไม้แห้งนะครับตัวนี้โยงหลักเป็นสายมูลี่นะครับนี่ครับสีน้ำตาลออกทรายออกใบไผ่นะครับ ลูกค้าสั่งนะครับสายมูลี่นะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับตัวนี้เชียงใหม่นะครับ ท่านนี้สระแก้วนะครับ ท่านนี้ลำพูนนะครับ สายก็มีอยู่สามสายนะครับสี่สายนะครับท่านต้องการแบบไหนไดลอนมูลี่กระดูกงูนะครับกระดูกงูก็จะมีสองสีนะครับน้ำตาลอ่อนกับน้ำตาลน้ำน้ำตาลเข้มนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับว่าจะเอาแบบไหน นะครับ จะเอาผีเสื้อหรือว่าหลักเดียวนะครับ นี้จะเป็นหลักเดียวคืนชนนะครับบ่วง หกจุดห้า นิ้วนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับตัวนี้ทำเตรียมไว้ให้ลูกค้านะครับคืนแขวนนกวัก ตัวนี้ก็ นะครับยังไม่ได้โยงสายนะครับลูกค้าจะเอากี่หลักสั่งมาได้นะครับสั่งมาเดี๋ยวจัดให้นะครับ ตัวนี้บ่วงห้านิ้วนะครับ หลักเจ็ดนิ้ว ตัวนี้บ่วงสี่นิ้วสี่เออ สี่จุดห้า นะครับ หลัก หกจุดห้า นิ้วนะครับ มาดูหลักไก่นะครับมีหลายแบบนะครับลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับ หลายราคานะครับปีกส่งสอบถามดูก่อนได้นะครับให้คำแนะนำได้ นะครับ ดูได้นะครับ โอเคนะครับมีหลายแบบนะครับ ต้องการแบบไหนนะครับหุ่นนกหวักนกอีลุมนะครับ นะครับ สอบถามดูก่อนได้ครับเมมเสียงนะครับลำโพงนะครับ นกอีลุมตัวผู้นะครับตัวเมียกลางปีกนะครับต้องการแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋านะครับไก่ต่อนะครับ นี่ครับ เป็นลายพรางทหารแท้นะครับ นี่ครับมีซิปบนซิปหน้านะครับซิปหน้าเป็นระบบล็อกนะครับซิปสีทองนะครับอย่างดีนะครับ ผ้าเป็นผ้าลายพรางทหารแท้นะครับเกรด เอ เอ นะครับ ตัวนี้เป็นที่เสียบหลักนะครับรูระบายอากาศสองด้านซ้ายขวานะครับ มีขอบเหล็กด้านบนสองด้านนะครับ จะทำให้ไก่ไม่หย่อนนะครับใส่ไปปุ๊บไก่จะไม่หย่อนนะครับ จะอยู่ทรงนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ผ้าลายพรางทหารแท้นะครับค่ายเราจะเน้น เกรด เอ เอ นะครับนี่ครับซิปนะครับ ด้านล่างจะเป็นผ้าสองชั้นนะครับหนาๆสองชั้นนะครับ ครับไก่ได้อยู่ได้สบายนะครับ นี่ครับตามนี้เลยนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ นี่ครับโทรมาสอบถามดูก่อนได้ครับให้คำแนะนำได้ท่านจะต่อแบบไหนต่อไก่ต่อนกนะครับ ต้องการอุปกรณ์ตัวไหนทางค่ายเรามีครบนะครับ นี่ครับสอบถามดูก่อนได้ครับผมก่อนส่งให้ลูกค้า นะครับต้องการอุปกรณ์ต่อตัวไหนนะครับ สอบถามดูก่อนได้ครับ ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับทางค่ายมีบริการเก็บปลายทางของ ซี โอ ดี นะครับ รับของเข้าจ่ายเงินนะครับ โทรมาสอบถามดูก่อนได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ